You make a fine statue.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยู่กับผมนะครับกอดมอนนะครับทุกคนกอดมอนก็จะพาทุกคนมาเล่นสล็อตกันนะครับใครที่อยากเล่นสล็อตแบบกอดมอนนะครับทุกคนก็สามารถกดตามลิงก์ข้างล่างของผมได้เลยนะครับหรือใครอยากได้สูตรนะครับทุกคนครับผมก็ไปติดต่อเว็บให้แล้วเขาบอกว่ามีสูตรแจกด้วยนะครับโอ้โหครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยู่กับเมโลซ่านะครับทุกคนมาดูกันเลยครับทุกคนครับเมโลซ่านะครับทุกคนว่ามันจะแตกเท่าไหร่กันนะครับทุกคนครับ ก่อนอื่นนะคะก็กดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กอดหมอนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กอดหมอนด้วยกอดหมอนจะได้มีกำลังใจเล่นนะคะทุกคน วันนี้นะครับโอ้โห มาครั้งแรกก็ได้เพชรตาเมียวเลยนะคะทุกคนครับ เราลองเพิ่มเบ็ดกันดีกว่าโอ้ยเหี่ยวข้าจังเลยครับ โอ้ทุกคนมาแล้วครับ ฟันหน้ามันครับฟันหน้ามันจ้าโอ้โหครับทุกคน โอ้มันให้เพกมาเพกแรงๆไว้นะครับ โอ้ทุกคนครับ ทุกคนครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กอดหมอนด้วยนะครับ โอ้โห ถ้วยหม้อแหกแตกกระเป๋ามาแล้วทุกคนโอ้โหได้ตังค์อ่ะอยากได้เพกอ่ะอยากได้เพกอ่ะทำไมไม่ให้เพกเลยโอ้โหครับทุกคนมาอีกแล้วฟังหน้ามั่งฟังหน้ามั่งชะโต โอ้ได้เพกมาอีกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนครับอีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวโอ้โอ้โอ้ ทุกคนครับ อุ้ยได้เพกมาแล้วครับ ทุกคนครับได้เพกมาแล้วเข้าสปริง10ฟรีกลางลงฟรี โอ้ทุกคน fuck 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 ฟังเอิกมัง ฟังเอิกมังนะครับโอ้เออเนี่ยมึงตายมามึงตายไหมเลือดฟากกูมีเกาะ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 นะครับเนี่ยฟักเลยฟักเลย โอ้ โอ้ แข็งแกได้เลยอัศวินค่อยแข็งแกได้เลยโลมาค่อยโลมาค่อยโลมาค่อยสล็อตโลมาค่อยฟ้าอันนี้ถือไฟเป็นจังไดเมื่อถือไฟเป็นจังไหน เป็นจังไหนครับถือไฟครับเอาเอาเอา สองฟิง โอ้ my god โอ้ my god อันนี้ถึงลูกตุ้มมาถึงลูกตุ้มเป็นจังไดถึงลูกตุ้มแล้วมึงเป็นจังได โอ้โอ้ว้าว นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กดแชร์ให้ด้วยนะครับอยากดูคลิปอะไรก็อย่าลืมนะครับเมนบอกกันได้เลยนะครับ ว้าวทุกคนเรามันก็โตมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับใครที่ทายถูกว่าผมแตกเท่าไหร่นะครับผมมีรางวัลให้นะครับทุกคนครับจะมาแจกรางวัลคลิปต่อไปนะครับทุกคนใครที่ อยากรู้ก็อย่าลืมนะครับทุกคนครับนี่ว่าผมได้เท่าไหร่กันนะครับทุกคนครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับอย่าลืมนะครับดูให้จบนะครับแล้วก็มีรางวัลท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ